ครอบฟันสีหรือมะก่องข้าว สุดยอดสมุนไพรพื้นบ้าน มีสรรพคุณแก้เบาหวาน รักษาริดสีดวงทวาร และแก้หลอดลมอักเสบ ใช้ใบหรือทั้งต้น ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้โรคเบาหวาน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หรือใช้ยอดสดยาวหนึ่งคืบ จำนวน สิบห้า ยอด นำมาต้มกับน้ำหกแก้ว ต้มจนเดือด ใช้ดื่มในขณะยังอุ่นจนหมด ติดต่อกันทุกวันประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ ใช้ผลต้มกับน้ำดื่มครั้งละ แปดถึงเก้า ผลต่อน้ำ สอง ลิตร หากน้ำตาลในเลือดลดลงแล้ว ให้ใช้เพียง สี่ถึงห้า ผลต่อน้ำ สอง ลิตร ต้มดื่มต่างน้ำ จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ นอกจากน้ำตาลจะลดแล้ว ผู้ที่เป็นแผลเปื่อยจากเบาหวานก็หายด้วย ช่วยแก้อาการเจ็บคอ ต่อมทอนซิลอักเสบ อาการไอ และหลอดลมอักเสบ ด้วยการใช้รากนำมาทุบ แช่กับน้ำส้มสายชูประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นนำมาอมจะทำให้อาการดีขึ้น ส่วนอีกวิธีแก้ต่อมทอนซิลอักเสบ ให้ใช้ทั้งต้นสด สี่สิบถึงแปดสิบ กรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทาน ใช้เป็นยาแก้คอตีบ ด้วยการใช้รากสดประมาณ สามสิบ กรัม นำมาต้มกับน้ำดื่ม หรืออาจจะเพิ่มรากว่านหางช้างสด ยี่สิบ กรัม และรากหญ้าพันงูสด ยี่สิบ กรัม นำมาตำคั้นเอาแต่น้ำ ผสมกับเหล้าขาวรับประทาน ช่วยแก้การหูชั้นกลางอักเสบเรื้อรัง ด้วยการใช้รากแห้งประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัม ข้าวเหนียวปริมาณ หนึ่งถ้วย หรือจะใช้เนื้อหมูไร้มัน หรือเต้าหู้แทนข้าวเหนียวก็ได้ ในปริมาณพอสมควร ใช้ต้มกับน้ำรับประทาน ช่วยแก้การรากฟันเน่าและเป็นหนอง ด้วยการใช้รากแห้งประมาณ สิบห้า กรัม นำมาผสมกับน้ำตาลทรายแดงพอสมควร ใช้ต้มกับน้ำดื่ม หรือจะใช้รากแห้งนำมาแช่กับน้ำส้มสายชูประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง และเอาผ้าห่อมาอมไว้ในปากบ่อยๆ ใช้เป็นยาแก้ริดสีดวงทวาร ด้วยการใช้รากประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นำมาต้มเอาน้ำข้นๆ ดื่มประมาณ หนึ่ง ถ้วยชา วันละ หนึ่งถึงสาม ครั้ง ส่วนกากที่เหลือให้นำมาต้มเป็นน้ำยา และอบที่ทวารให้พออุ่นๆ และพอทนได้ โดยให้อบวันละประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง และเอาน้ำอุ่นๆมาชะล้างแผล ช่วยแก้การบิดมูกเลือด บิดมูกขาว ด้วยการใช้เมล็ดนำมาคั่วให้เกรียม และบดให้เป็นผง ใช้ครั้งละ สามถึงห้า กรัม นำมาผสมกับน้ำผึ้ง รับประทานก่อนอาหารวันละ สาม ครั้ง ช่วยขับปัสสาวะ แก้การปัสสาวะขัด ปัสสาวะกระปริบกระปรอย ปวดแสบเวลาขับปัสสาวะ หรือที่เรียกว่าโรคติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ โดยใช้ทั้งต้นสด สี่สิบถึงแปดสิบ กรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทาน เป็นยาบำรุงกำลัง ช่วยแก้อาการร่างกายอ่อนแอไม่มีกำลัง ด้วยการใช้รากแห้งประมาณ หกสิบ กรัม นำมาต้มกับขาหมูสองขา แล้วผสมกับเหล้าเหลืองประมาณ หกสิบ กรัม ใช้ต้มกับน้ำรับประทาน ใช้เป็นยาแก้อาการผดผื่นคัน เนื่องจากอาการภูมิแพ้ ด้วยการใช้ทั้งต้นแห้งประมาณ แปดสิบ กรัม นำมาต้มกับเนื้อสันของหมูประมาณ สองร้อย กรัม โดยต้มเป็นน้ำแกง ใช้รับประทานจนกว่าอาการจะหายเป็นปกติ ช่วยแก้หกล้มและเป็นบาดแผล ด้วยการใช้รากแห้งประมาณ หกสิบ กรัม นำมาต้มกับขาหมูสองขา แล้วผสมกับเหล้าเหลืองประมาณ หกสิบ กรัม ใช้ต้มกับน้ำรับประทาน ช่วยแก้ข้อมือและข้อเท้าอักเสบ หรือเป็นแผลอักเสบที่ทำให้กล้ามเนื้อลีบ ด้วยการใช้รากแห้งประมาณ สามสิบ กรัม นำมาผสมกับน้ำและเหล้าอย่างละเท่ากัน แล้วใช้ตุ๋นรับประทาน